Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple.
ทุกท่านเลยครับผมเจเรสซิ่งทีมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ของผมนะครับรถคันนี้ก็ได้เกือบเกือบเดือนแล้วแหละนะครับตอนนี้ผมอยู่ไมอามี่นะครับ
Okay.
ก็จะเป็นสถานที่ที่ผมเคยมา meeting กันนะครับผมก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยเดี๋ยวผมจะไล่ของแต่งให้ดูนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งไปใส่กาดหม้อน้ำนะครับผมก็คือครบเซตแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นกาดหม้อน้ำตัวเดียวกันกับที่พี่พี่เจมใส่เลยเลยนะครับผม โอเคครับชิ้นแรกเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าผมได้แต่งอะไรไปบ้างนะครับผมมีชิวหน้านะครับ ชิวหน้าเป็นชิวประหลอด หกดี นะครับ งานก็จะประมาณนี้ครับ เป็นงานงานสติกเกอร์นะครับผม งานสติกเกอร์ติดเอานะครับ น่าจะเป็นทรง แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์หิมะนะครับ อันนี้ก็สั่งซื้อมานะครับผม โอเคครับผม ชิ้นที่สองก็จะเป็นอุดกระจกนะครับผม ยี่ห้อตามนี้เลยนะครับ สองข้างนะครับผม ก็จะมีไล่น็อตนะครับผมไทเททั้งคันเลยเกือบทั้งคันนะครับ ขาดแค่สองตัวนี้นะครับผม ขาดสองตัวนี้ฝั่งนี้ด้วยนะครับ สองข้างนะครับผม อันนี้สั่งกลึงอยู่ยังไม่เสร็จนะครับผม ถ้าเปลี่ยนก็น่าจะทั้งคันแล้วแหละนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นพวงกุญแจพวงกุญแจอันนี้ศูนย์เขาเอามาให้นะครับผมเป็นของคาวาซากินะครับผม โมเบียสศรีนครินทร์นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะเอาสติกเกอร์ของศูนย์ออกเลยนะครับผมแล้วก็มาติดเองนะครับ เป็น เอช พี สี่ เป็นสติกเกอร์เซตของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม ประมาณนี้ ผมไม่ชอบสติกเกอร์ศูนย์นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยสวย ผมไม่ชอบแบบดำแดงนะครับผม ก็เลยเอามาติดแล้วก็ทำลายเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีสีล้อครับ สีล้ออันนี้ก็พ่นเองนะครับผม สั่งผสมพ่นสีล้อเองนะครับ น็อตก็ไล่ทุกตัวเลยนะ น็อตปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มเบรกดิสหน้า ดิสคู่ หลังแล้วก็ไล่หมดเลย แต่ตรงนี้ผมยังไม่ไล่นะ ต้องหาน็อตโปรโบแท้มาไล่แทนนะครับ โอเคประมาณนี้ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกาดหม้อน้ำครับ กาดหม้อน้ำของคาวาซากินะครับผม สวยมากตัวนี้เพิ่งใส่ เพิ่งใส่หมาดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ชิ้นต่อไปก็จะเป็นวิงใต้ไฟของของนินจาสี่ร้อยนะครับ เอานี้เอามาแปลงใส่นะครับผม ให้ดูแบบ ให้ดูให้ดูหน้าหน้ามันโหดขึ้นนะครับ น็อตก็ยึดสี่ตัวนะครับ ตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับผม โอเคครับผมก็ ล้อหน้าหลังก็จะมีสติกเกอร์มาเชสนะครับผม แล้วก็มีจุกลมแต่งนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี สีน้ำเงินนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกน็อตเครื่องนะครับ อันนี้ก็ไล่ ไล่หมดทุกจุดเลยนะ ถอดแฟริ่งไล่หมดเลยนะครับผม ช่วงลงช่วงล่างผมก็ไล่ไล่ไล่หมดเลย เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม พวกน็อตพวกอะไรก็ตามนี้เลย แล้วก็จะมีท่อ slip-on ไทเทนะครับ มีท่อ slip-on ไทเท แล้วก็มีกาดท่อเป็นงานเลดไดสีนะครับ เป็น HP นะครับผม Akrapovic นะครับ ส่วนสปริงยึดท่อก็จะเป็นไทเทนะครับผม บนล่างเลยนะครับ
Okay.
ส่วนท่อก็เป็นอาคา Akrapovic ปลายกระป๋องนะครับ รูออกสองนิ้วปาก สามจุดห้า นะครับ ปากใหญ่มาก ประมาณนี้นะครับผม โอเค ล้อหลังก็ทำสีเหมือนกันนะครับ มีจุกลม แล้วก็มี spool นะครับ spool ขึ้น stand นะครับผม น็อต เอ บี เอส ก็ไล่นะครับ โอเคครับผม ชิ้นต่อไปก็จะเป็นอ่าไฟท้ายนะครับผม เธอเปิดสวิตช์ให้ให้หน่อย นี่เป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวนะครับ กำเบรกหน่อย เหยียบเบรกหน่อย อ่า ก็จะประมาณนี้ กระพริบกระพริบหน่อย เหยียบเบรกกระพริบหน่อย โอเคนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายครับ มันมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคน มัน มัน มันต้องมืดกว่านี้ ไฟเลี้ยวขวา อ่า แล้วปิดไฟเลี้ยวเลย อ่า ไฟ ไฟพาหมากเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยอยู่นะครับผม ส่วนไฟเดิมของศูนย์ก็จะเป็นไฟด้านข้างนะครับ ที่เขาติดมาให้ อันนี้ของคาวาซากินะครับ เป็นไฟเดิมติดรถเลย มันจะอยู่ด้านข้างนะ มันจะไม่ยืดออกมาเหมือน เหมือนของยามาฮ่านะครับ น็อตข้างในพวกนี้ผมก็ไล่ทุกจุดเลยนะทุกคน ส่วนสติกเกอร์นะครับผม สติกเกอร์อันนี้ก็มาจากศูนย์เลยนะครับ ไม่สามารถแกะได้นะครับ เพราะว่าเขาเขาเคลือบมานะครับผม สติกเกอร์ตรงนี้พวก เก้าห้า อะไรที่ศูนย์เอามาผมก็แกะออกไปแล้ว อันนี้จะเป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานเลยนะครับ หกสามหก นะครับ
Okay.
ส่วนฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็ไล่ทุกตัวเลยนะครับผม น็อตสเตอร์เป็นไทเทหมดนะครับ ประมาณนี้ spool นะครับผม ส่วนเกียร์โยงนะครับ ก็จะเป็นไฮไลท์หน่อย อันนี้คือเกียร์เดิมนะครับ ผมมาทำเกียร์ reverse นะครับผม อันนี้ก็คือหนึ่งงัดขึ้น สอง สาม สี่ ห้า หก เหยียบลงนะครับ ปกติเกียร์หนึ่งเราจะเหยียบลงนะครับ เกียร์สองงัดขึ้น ก็ ก็อาจจะมีแปลงกันนิดหน่อยนะครับ น็อตฝั่งนี้ก็ไล่ทุกตัวเลยนะ แต่ตัวนี้ไม่ไม่ไล่นะครับ ตัวเดียว เพราะว่ามันเป็น เพราะว่ามันเป็นน็อตน็อตปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำน้ำยาหล่อเย็น ผมก็เลยใช้เป็นน็อตเดิมนะครับผม โอเคประมาณนี้สติกเกอร์ฝั่งนี้ก็ติดเหมือนกันเลยนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ของแต่งก็ เอาเรื่องนะ ที่ผมแต่งมา ทั้งน็อตแล้วก็มีท่อ มีไฟท้ายมีกาดหม้อน้ำนะครับผมมีวิง อุดกระจก แต่งแค่นี้ก็ สวยนะครับทุกคนดูเรียบๆไม่ค่อยแบบว่า ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่แค่นี้ก็ถือว่าจุกแล้วนะครับ ต่อไปก็อาจจะเป็นกันสะบัดก็อาจจะต้องติดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับมีโหมด ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยว นะครับสต็อกไฟอะไรพวกนี้ นะครับ ZX หก อาร์ ก็ปิด ปิด ปิด shifter ได้นะครับเปิด shifter ได้กดค้างห้าวินะครับผมประมาณนี้ รถผมประมาณเกือบเกือบเดือนแล้ว วิ่งไปประมาณ สองพันสองร้อยสี่ กิโลนะครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว นะครับประมาณนี้ เมื่อวานไฟเครื่องโชว์นะครับไฟเครื่องอันนี้โชว์ เปลี่ยนท่อนะครับมันก็เลยผมก็เลยเอาไปลบโค้ดอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะ ให้ทุกคนฟังเสียงกันนะครับเธอสตาร์ทรถหน่อย เดี๋ยวฟังเสียงท่ออาคากระป๋องนะครับ อันนี้ก็คือเดินเบานะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเบิ้ลสักนิดนึงผมจะไม่เบิ้ลรอบตัดนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะโดนด่านะครับ นะครับผมต่อไปผมก็อาจจะ ซื้อกันสะบัดมาใส่นะครับเพราะว่า ZX หก เขาบอกว่าหน้าหน้ามันเบามากนะครับอันนี้ก็ต้องเก็บตังค์ซื้อนะครับไม่งั้นก็ขอตังค์เมียนะครับง่ายๆ
Okay.
แค่นี้นะครับผมโอเคใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เจเรสซิ่ง TH ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับให้ทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ